ปวดหลังมานานรักษาไม่หาย เพราะทำแบบนี้ ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับ คุณเคยไหมครับที่มีอาการปวดหลังปวดหลังแล้วลงขาคุณมีอาการชา คุณมีลักษณะแบบปวดมานาน แล้วคุณทำยังไงครับ โดยคนส่วนใหญ่ คุณก็รักษาโดยการไปกินยาก็แล้ว ไปกายภาพก็แล้ว ไปนวดก็แล้ว ไปตอกเส้นไปจัดกระดูกหรือทำทำหลายๆอย่าง แล้วคุณก็ไม่ดีขึ้นครับ ไม่ใช่ธุรกิจรักษาที่คุณไม่ดีนะครับ คุณตั้งใจมากในการรักษา เพราะผมเชื่อว่าคุณอยากหายปวด ถูกต้องไหมครับ แต่ทำไมมันถึงไม่หายปวดล่ะครับ การที่คุณรักษาไปเรื่อยๆครับ แต่คุณไม่เคยที่จะคิดครับว่ากระบวนการรักษาที่ต้องมันคืออะไร มันทำให้คุณไม่หายปวดครับ คนไข้กับหมอซันหลายคนครับ เจอเหตุการณ์แบบนี้ บางคนรักษาเป็นปี บางคนรักษาเป็นสองปี บางคนรักษาเป็นห้าปี แต่พอสันหมอซันสอนความรู้ที่ถูกต้อง กระบวนการความคิดที่ถูกต้องว่าคุณเป็นโรคอะไร กระดูกทับเส้นใช่ไหม เป็นหลอดเลือดเส้นประสาทใช่ไหม แบบไหน คุณควรรักษาแบบไหนให้มันถูกต้อง ผมรักษาเคสนี้มากว่า แปดพัน กว่าเคสละ นึกภาพว่าขนาดเจ้าฟงเจ้าผัวก็ยังมารักษากับหมอซัน เพราะฉะนั้นครับ คุณเอาความรู้นี้ไปใช้